แม่ค้าไก่สี่เผือกหนึ่งกะหรี่ปั๊บเจ้านี้อร่อยมากๆลูกค้ามาที่นี่อย่าลืมมาอุดหนุนแม่ค้ากะหรี่ปั๊บนะจ๊ะพี่มาทุกวันไหนนะจ๊ะ
อร่อยมาก
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีกะหรี่ปั๊บขายแล้วกะหรี่ปั๊บไส้ไก่เขาแบบอร่อยมากลูกค้า บอกแม่เลยว่าอร่อยจริงไส้เผือกก็ดีนะวันนี้เราชิมกันใช่ไหมแม่เอาให้หนูเลยมาให้หนูเลยมานะ5
ดีจ้ะ
ตัวนะเอามาคนละตัวอ่ะหนูเอาไส้ไก่
พี่อ้อมเอาเผือก
อุ้ยอ้อมยังร้อนอยู่เลย
ร้อนๆเลยเหรอ
อุ้ยร้อนๆเลยอ่ะ
แต่ระวัง หอมไหม
เบล
เฮ้ยแป้งเขาดีว่ะ
ไส้ไก่
ไก่ครับ
ไก่
แพ้ไส้ไก่
ไก่ค่ะ
โอเค นี่ค่ะ
อุ้ยอร่อยมาก
อื้อหือร้อนเลยอ่ะร้อนๆเลย
อ้อม คือร้อนๆเลยอ่ะ
โอเคจ้าขอบคุณค่ะ
โอ้
อีกตัวหนึ่ง
ยอร่อยอ่ะ อร่อยไหมไส้เผือกอร่อยมาก
ไส้เผือกอร่อยมาก
ไส้ไก่อร่อยมาก
เป็นไงบ้างคะแป้งหรือว่าอะไรดี
ไก่อร่อย
เริ่มลองไส้ไก่
ไหมคะ
ดี
อืม
เดี๋ยวนะคะ
ลูกค้า
จ๋า
ดูดิกะหรี่ปั๊บไส้ไก่อ่ะ
หืม
แบบไก่แบบ
อืม
ร้อนๆด้วย
เหรอ
แล้วแบบอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อืม
ทานกับน้ำส้ม
หอมมาก
ไส้เผือก
แล้วดูไส้ข้างในโคตรแน่น
ร้อนๆอือหือ แป้งเขาดีอ่ะ
พี่หมดแล้วเหรอหรือว่า
มีอีกแต่ว่าจะเพิ่มเรื่อยๆเพราะว่า
สุดยอด อุ้ยแต่อร่อยจริง
อยากให้ร้อน
เวลาเขาก็จะหมดใช่ค่ะ
ร้อน
อุ่น แต่ก็ลูกค้ามาติดเยอะเหมือนกันมาถาม
กินแบบร้อนๆแบบร้านนี้โคตรอร่อยเลย
ก็เลยบอกเขาว่าไม่ต้องไปสระบุรีแค่ที่พี่ตุ๊กแนทรงค์ก็อร่อยได้แล้วกะหรี่ปั๊บที่นี่
นี่ คือแบบอร่อยมาก นี่ฉันตัวที่สองแล้วนี่ฉันเนี่ย แม่
อร่อยอ่ะ
อร่อย
มันกรอบนอกนุ่มในอ่ะแม่
ใช่
อร่อย
แป้งเขาโคตรดีอ่ะ
อร่อย
ขอบคุณมากค่ะแป้งโอเคนะ
โอเคเลยค่ะพี่อร่อยเลยอยากกินร้อน
ข้าวไก่เนาะข้าวไก่อร่อย
ร้อนๆไหม
ๆหมดแล้วเนี่ย
เบลเป็นไงเบล
อร่อยมาก แป้งเขาดีเลยแล้วแบบไส้เขาแน่นอร่อยสุดยอด หมดแล้วด้วย